นะ ไม่คิดเอาไปด้วยจริงๆเหรอวะ ให้เดินไปจริงๆเหรอเนี่ย ช่วยฉันด้วย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้กลิ่นเดิมเลยอ่ะถ้ามีใช่เลย เหมือนเดิมเป๊ะแต่หอมไหมนะนี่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 นะ นี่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 หันกลับมาดูดิ
เออ
ผิด ออกงานในป่าอ้อยอ่ะ ในป่าอ้อยถ้าผมออกงานไปสวนแม่แสนจะยากลำเค็ญ บอกเลยใช้รถเข็นยังจะดีเอ้ย
จับดีๆนะ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินอะไร ปีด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  ฮยอนโยอย่าลืมกดสับตะไคร้ ใช่ น่ากินนะ เดินไปมีอยู่ร้านเดียวหิวเลย เราจะกินอันนี้ แล้วเราก็จะ หารถกลับโหโคตรน่าเกลียดอะแก เออเนาะ แปลกดีเนาะ
รถ
เหมารถ กินลมชมวิวไปเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราได้รถกลับบ้านแล้วนะคะในราคาเหมา
ห้าร้อยบาทจ้า
แล้วว่ามันก็โอเคเพราะว่ามันกันดารแล้วเขาต้องไปต้องกลับด้วยเราก็แบบเออเข้าใจเขานะคะเดี๋ยวเราก็กินลมชมวิว กินเข้าไปให้อิ่ม
ดื่มด่ำบรรยากาศให้คุ้มกับห้าร้อย
แดดโอ้โหแดดร้อนมาก <laughs> ที่ตรงนี้ก็เป็นของเรา ฉะนั้นเราเข้ามาบ้านเราแล้วนะทุกคนหอดบ้านเราแล้วจ้า เขากำลังนั่งรถกลับไปบ้าน หกละ โอ้ย ฟ้าสวยมากเลยนะแต่ว่าเราจะเป็นลมแดดตุยเย่หรือเปล่าเราจะสู้คิดในวันที่ดือหรือเปล่าคะ <laughs>
ได้ขับใจอยู่
นี่เป็นเป็นอุ้ยดูเขาดำนากันอยู่นี่เป็นทริปแรกเลยนะที่เรามาด้วยกันแบบว่า feel เหมือนมาเที่ยวมาอะไร โอ้มีวัวด้วยนะ อมออมอ
โอ้ตัวเดียว
อุ้ยไม่ได้ตัวเดียวตั้งหลายตัว โอ้โหกลิ่นเดิมเลยอะถ้ามีป่าพริกมันต้องมีกลิ่นนี้อะแบบกลิ่นยาฉีดพริกอะไรเงี้ย อืมใช่เลย เหมือนเดิมเป๊ะแต่ก่อนเคยมารับรับจ้างเก็บพริกอะ คนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะชวนกันมา ว้าวทุกคนเดี๋ยวจะถึงบ้านหนองไฮแล้วนะคะบ้านหนองไฮเนี่ยมันจะมีทั้งอนามัยมีตลาดนัดมีอะไรที่เป็นความทรงจำเราหลายอย่างนะเราก็อาจจะไม่ได้แวะเยอะเราก็แค่ถ่ายผ่านๆเก็บไว้เป็นความทรงจำถ้าไม่มีใครดูเราก็เก็บไว้ดูนะคะเพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่อีกที่จะได้มา นี่ ลานมัน ที่ส่งกลิ่นหอมหวนไปทั่วที่ทั่วแดน หอมไหมนะนี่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 นะ นี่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 หันกลับมาดูดิ <laughs> ใหญ่มาก เดี๋ยวมันเหม็นแบบนี้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ
จะเป็นลม
<laughs> นี่ เป็นโรงงานโรงมันใหญ่ๆเลยใครที่ปลูกมันเนี่ยเขาก็จะเอามันมาขายที่นี่แหละ
ตลาดที่เรามาจอดรถตรงเนี้ย
นี่ก็คือตลาดตลาดใช่ใช่ที่แม่พามาจอดรถอ่ะ นี่เป็นบ้าน บ้านอะไรวะ <laughs> บ้านโนนสะอาดอันนี้ตลาดบ้านโนนสะอาดยังไม่ถึงบ้านหนองไฮแต่ว่าเขาปลูกข้าวสวยมากทุกคนบรรยากาศที่แบบโหยหารู้ป่ะทุกคนมาครั้งนี้คือเราจะมาซึมซับบรรยากาศแล้วไปทำรายการอะไรนะ ม่วนเด้วันศุกร์อะไรสักอย่างแหละทุกคนแบบว่าเป็น feel เหมือนแบบอีสานบ้านเฮาเลยนะจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะรอติดตาม
ควายควาย
เฮ้ย มีนั่งอยู่คนนี้คนเดียวอ่ะ
เมื่อกี้มันมีควาย
นี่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 อันนี้เป็นบ้านหนองไฮแล้วนะเนี่ยทุกคน อ่าเขาก็จะทำเกษตรกันเป็นหลักนะคะ โอ้อยากจะอัดไว้ให้เป็นแบบแล้วก็จะมีต้นเนี้ย ต้นจามจุรีต้นเอ่อ หางนกยูงเหรอใช่ไหมสีแดงๆอ่ะ เออนี่นี่ตลาดบ้านหนองไฮ ตลาดที่แบบว่า บ้านใหญ่กว่าบ้านหมู่บ้านเราอะไรเงี้ยหมู่บ้านเราตลาดเล็กไงเราไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าใหญ่ๆเหมือนเขาคราวนี้เราก็จะเดินทาง เข้าสู่หมู่บ้านของเราแล้วนะจ๊ะหนองไฮแล้วก็ ไปที่บ้านลาดทอง โอ้ยโห โอ้ยเย่ไปแล้วหนึ่งเหม็นขี้ไก่จ้าเจอรถขี้ไก่หนึ่งคันรถ <laughs>
ควายเว้ย
ขีด
เว้ย
ขีด
อะ
เอ๊ะเข้าเขตหมู่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปบ้านยายนะคะ
นี่ที่เรา
แต่ก่อนตรงนี้ที่เรามานอนแต่ว่าบ้านยายไม่ได้อยู่นี่ไง เดี๋ยวเราจะกด ให้เขา ไม่ใช่ซอยนี้
เนี่ยตอนนี้ปะ
อ่ะซอยซอยต่อไปเนี่ย เดี๋ยวต้องให้เขาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่จ้ะ
ซอยข้างหน้าครับเลี้ยวซอยข้างหน้าพี่
เนี่ยเลี้ยวซอย ใช่ใช่ เสร็จแล้ว อืม โอ้ ไอ้เนี่ยที่ที่คุ้นเคย อันนี้เป็นซอย ซอยบ้านใหญ่ ศาลากลางบ้านจ้า จอดศาลากลางบ้านเลย
ปรุงรสก็ไปจอด ปรุงรสก็ไปจอด
จอดบนหลังคาบ้านยาย
เนี่ยสีแดงเนี่ย
หืม ใช่อันนี้บ้านป้าบุ๋ม หลังนี่แหละจ้า รับรถนี้เลย เย่ถึงบ้านยายแล้ว เอากระเป๋าเขาเอากระเป๋าเล็กด้วย เอากระเป๋าเล็กมาด้วย ถึงแล้ว โอ้ย ปวดมือชะมัด อันนี้บ้านยาย ตังไปจ่าย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี
เนื้อไก่มันเหลือไหม
ไม่เหลือกินหมดแล้ว เอาดมดมเยี่ยวใส่มันด้วยเลย มาดูดอกไม้บ้านยายดีกว่า
อยู่ไหนแล้วยาย ยายอยู่ไหนล่ะ
ตั้งแต่ปีก่อนอ่ะเขาถามมาปลูกดอกไม้ เขาซื้อดอกไม้มาปลูก แล้วก็เหลือแค่นี้ มีดอกอัญชันด้วย มาถึงแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน แล้วก็โทรหายายกาไม่ได้ด้วย ยายกาไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน ช่วยฉันด้วย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล แม่ บ่มีใครอยู่บ้าน
โดนเทอีกแล้ว
ฉัน ฉันมานั่งอยู่กับหมาสองตัวตรงนี้ แล้วปิดบ้านไว้ไหม แล้วให้ฉัน ไปที่ไหน มีรถประบุมอยู่แต่ว่ารถบ่บ้านยายนวลบ่มี นี่นี่นี่ จ้า เหมือนพา เหมือนพาลูกเขามาลำบาก พามาดมขี้หมา พามาเข้าป่า อืม
แต่ที่เขาเอาสำรางไว้ไหน
ก็เนี่ยไว้บ้านประบุ๋มก่อน โอเค เราเลี้ยวรถมาแล้วนะคะ รถประบุ๋มมาเราจะขับไปสวนกันทุกคน นี่คือฝายใหญ่ โอ้แต่ฟ้าสวยฟ้าใส ฟ้าใสเตรียมขี่ได้เลย ร้อนตายแน่ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน ว้าวทุกคนนี่คือวิวที่คุ้นเคย แต่ก่อนเที่ยวทุกวันอะไปโรงเรียนตอนอนุบาล
ไหนซ้ายหรือขวา
นี่ไปทางนี้ ใช่ ทำไมต้องคอยย้ำว่าซ้ายหรือขวาให้กูดูโง่มากเลยนะไอ้นี่
ก็มึงโง่
โอ้โห แค่คนจำซ้ายขวาตอนเข้าแถวเฉยๆ แต่ว่าชีวิตประจำวันจำไม่ค่อยได้ คนเราจะ perfect ไปทุกเรื่องไม่ได้หรอก อู้ดูดิ ภูเขาแบบ giant บิ๊กเบิ้มนะจ๊ะทุกคน ว้าว เย็นมาก เย็นมากนี่เขาทำนาด้วย เราจะไปสวนหายายนวลก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องไปตามหาล่าเอามีดก่อน เผื่อสวนมันรก ไม่ไม่ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเย็นอ่ะ มีใครตามมาไหม เราก็ยืมรถปั๊บมา ภูเขาแบบบิ๊กเบิ้ม แล้วกระเป๋า
ไม่เคยมาเล่นแถวนี้มาก่อน มาเล่นแถวนี้มาก่อน
เป๋า เย้อย่าพูดดิ
เขาเขาทำที่กั้นเลยเว้ยแต่ก่อนไม่มีที่กั้น
เย้ นี่ห้วยสัมภาษณ์นะจ๊ะอุ้ยมีน้ำมีน้ำแปลว่าในลำธารก็เดี๋ยวนี้นี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โอ้ยอย่าลงที่ตม เราจะไปสวนหายายนวลนะจ๊ะสวนแม่นะจ๊ะแม่ดูไว้นะจ๊ะยายกาตาเบิดผีบ้า ใครๆก็บอกว่าแม่ตาเบิด แต่ก่อนนี้ก็ขับรถสู้ชีวิตนะเนี่ยตอนมห้านี่ขับ
ระวังโทรศัพท์ตกละ
เออจริงด้วยต้องจับสองมือแต่ก็กลัวกระเป๋าขาด ทุกคนโอ้ย โอ้ย ว้า เฮ้ย
เอากูเละ เอากูเละ
<laughs> ลาคอสคู่ใหม่ใส่มาออกงานนะ <laughs> เอาดีๆเฮีย
ดีอยู่แล้วล่ะมึงอะอย่าดิ้นเยอะ ไหนอยู่ไหน
<laughs>
ซ้ายหรือขวา
ตกใจอ่ะไม่ไม่ไม่อย่าถามเยอะ
เอา
อะไรตรงไปอีกยังไม่ถึงทางเลี้ยว <laughs> ลายถนนดูลายถนน กรีนมองขึ้นมาในมันตายเลยขิดนะคะขิดค่ะ นี่อะไรนี่อะไร ทุกคนโอ้ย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 
มันลุ้นคนขับก็ลุ้น
ก็ลุ้นเหมือนกัน ทั้งถ่ายทั้งอะไรเนอะถ้าเราขับธรรมดามันก็จะแบบลุ้นเฉยๆแต่อันเนี้ยมันเดิมพันด้วยโทรศัพท์ไง เดิมพันด้วยกล้องไง เดินทางไปสวนแม่สุดแสนจะยากลำเค็ญ บอกเลยใช้รถเข็นยังจะดีกว่าเอ้ย
โอ้โห จับดีๆแล้ว
อือเอ้ย สาวลาคอสมาออกงานล่ะ ออกงานในป่าอ้อยอ่ะ ในป่าอ้อยถ้าผมออกงาน คนที่นี่ก็ทำงานไวมากเลยปกติแบบหกแปดโมงอ่ะ
ใช่ดิขับบ่ายก็ร้อน
ทำงานแล้วอ่ะ อุ้ยภูเขาดูภูเขาแบบบิ๊กเบิ้มอ่าไม่ใช่นู่นภูเขาแบบบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มภูรินภูรินและดูลายถนน เดี๋ยวนี้ยังดีนะไม่ค่อยเป็นทรายเยอะแต่มันเป็นขี้ตมเพราะฝนตกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย อาผัว ข้างนั้นไป
ไม่
ตายตาย ว้ายเหี้ย
ไงยังไงก็ต้องเลอะแล้วล่ะลาคอยดูถ้าเกิดถนน
มึงเอามึงเอาตีนมึงลงไปเหอะ
ถ้าเกิดถนนจะขนาดเนี้ย
โอ้ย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  เหี้ยมันนะ สัตว์โอ้ย
อย่าดิ้นได้ไหม เนี่ย
นี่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 เลี้ยวตรงนี้เห็นปะเห็นทางล่องเข้าไปไหมน่ะ เลี้ยวตรงนี้เลยเนี่ยเลี้ยวเนี่ยล่องเนี่ย
เนี่ยนะ
แต่ก่อนแม่ไปเข้าป่ายางกลัวรถพังเลยแม่ ตอนเนี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนอ่ะดูจากการแกว่งของกล้องก็คือต่อให้มี โอ ไอ เอส กันสั่นหรือว่ามีอะไรที่ดีขนาดไหนนะ ก็ไม่สามารถพาให้คุณถือกล้องได้นิ่งได้เพราะว่าเออไปดูภูเขาอีกเรื่องกัน เป็นไงล่ะ สุดยอด สุดยอดภูเขาสวยมากเย็นมาก แต่ว่าตอนนี้เรากำลัง อยู่บนพื้นของดวงจันทร์ณที่ไหนที่หนึ่งบนดวงจันทร์แล้วเราก็หัวสั่นกระดกกระเดก หัวสั่นดอกแดกดอกแดก ว้าว เอ้ยยังไม่ทาครีมกันแดดเลยว่ะลืม
ไม่ทันแล้ว
แล้วเราไปดูสวนของแม่ที่แม่ทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ โอ้ย เหมือนจะไม่ได้มาหลายปีแต่ก็น่าจะเพิ่งปีที่แล้วที่ไม่ได้มาเรามาคอยดูกันว่าเอ่อหมาบ้านนะกัญญาจะไล่เรา รุนแรงแค่ไหนดีกว่าไอ้ถามเรื่องไล่ไหมอ่ะแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนสวยไปไหนมาก็เห่า เพราะว่าเราสวย อ่าจะถึงแล้ว โอ้มีแก้วมังกรด้วย เขาก็ปลูกมันกัน เดิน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  เดิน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  เดินเดินเดินเออ
เนี่ยยายเองทำสวนไหนสวนแม่เอง
นี่ข้างล่างสวนแม่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
จอดที่สวนแม่ใช่ไหม
นู่นนะ ใช่ใช่เราเดินไปก็ได้เพราะว่าทางมันเป็นเป็นโศกเกินไป ไม่มีไม่มีหมาไล่ ไปไปดูว่า ทางมันยากเข็นขนาดไหน มันก็ไปซะขี่ไปคนเดียวหัวสั่นดอกแดก เฮ้ยนัท ไม่คิดเอาไปด้วยจริงๆเหรอวะ ให้เดินไปจริงๆเหรอเนี่ย ไปเลยจะถึงอยู่แล้ว โอ้โหดู ไม่คิดเลยว่าจะมาทิ้งกันไว้กลางทางแล้วแบกกระเป๋า สามใบ โทรศัพท์อีกสองสามเครื่อง อะไรเนี่ย โอ้โห แบบ อาหาไม่รอเลยก็จะทิ้งกันจริงนั่นนะแม่งให้เดินมา อะไร ไปแล้ว จะถึง
ไปเดินนำไปเลย เราขับรถตาม
ดูดูดู นู่นไงนู่นไงมีมีคนเห่าแล้วเพราะเราเป็นคนสวย คนสวย
ใช่
ยายมีเป็ดด้วย เออจอดไว้ตรงนั้นแหละตรงไหนจอดได้ก็จอด อันนี้คือยายนะคะยาย มียายนวลนะคะแล้วก็ มีพ่อใหญ่น้อย เราไปดูเป็ดเป็ดหรือไก่ก็ยาย ไก่ ไปเบิ่งไก่ไม่ใหญ่หรือไปโอ้มีห่านด้วยใช่ไหมเขาเรียกตัวอะไรวะ
อ่าน
ห่านใช่ป่ะตัวใหญ่
อืม
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินอะไร เป็ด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  ว้า ตาเอ๋อะไรนี่คือเรา มียายนวลนะคะแล้วก็ มีพ่อใหญ่น้อยเราไปดูเป็ดเป็ดหรือไก่ ทำไมอ่ะ มันมีผึ้งนะคะทุกคนเนี่ย ฉันจะต้องไปฟื้นโรงพยาบาลแน่นอนเลย ก่อเองสร้างเองนี่ใช้รถอีแต๊กแล้วก็ทำพวงมาลัยขับรีโมท